โอ้ย โอ้ยเล่นดินเป็นฟอร์มมันนี่มึงจัง โอ้ยเล่น สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม นี้เราก็จะพามาดูน้องจันเจ้ากันนะครับ ต้องขอแจ้งอนุญาตขออนุญาตแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่เราได้ ผูกนะครับก็คือผูกแค่ ช่วงเช้านะครับแม่แม่ครับ เพราะว่า ต้องทำความสะอาดโรงนั้นนะครับเนี่ยนี่โรงนั้นนะครับเนี่ยเปิดไว้ผมกำลังทำความสะอาดตัดหญ้ามานะครับ สักพักพ่อเริงก็จะเอาน้องจันเจ้าเข้า เข้าโรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ผูกนะครับอันนี้ก็ผูกไว้นิดนิดหน่อยๆนะครับไม่นานนะครับทำความสะอาดเพราะว่า ผูกไว้ตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันชื้นนะครับเราต้องปรับ ปรับเขาเรียกไงครับปรับพื้นนะครับ เพราะว่ามันชื้นบางทีเราก็ต้องเอาไว้นี่ก่อนให้พื้นตรงนั้นแห้งค่อยเอาน้องเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับแม่พี่ครับ มาดูกันนะครับผม ความดื้อนะครับ เป็นก่อนเพื่อนทุกอย่างนะครับเนี่ยดูโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยเล่นดินเป็นฟอร์มมันนี่มึงจัง โอ้ยเล่นดินเป็นฟอร์ม โอ้โห เก่งค่ะครับ ใช้มือเก่งมากนะบางเจ้าตอนนี้จับได้ทุกอย่างนะครับ ช้างสี่เดือนจริงไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเล่นดินโอ้ยเก่งคือโอ้ยมันแม่แป้งเล่นแบบแม่แป้งมากเลยเล่นดินคุณ คุณไงอยู่นี่เอ้ยเบิ่งครับเบิ่งครับ เอ้ย เอ้ย ยังบอกยังเฮ็ดมักย่องคือพี่ดาวเดี๋ยวนี้เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งจังเลยน้องสาวใครเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเล่นดินครับเล่นดินเนี่ยจับเอ้ย ยังไม่ทันเศร้าเล่นอยู่ดิเจ้าโอ้ย โอ้ย มักย่องคักมักย่องคัก น้องสาวพี่ดาวมักย่องคือพี่ดาววะนี่ เฮ้คนบ้ายอนะครับ ฮือฮือฮือไปกวนใกล้ๆเราไปกวนใกล้ๆชิบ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  ไหนเช็คสิไหนเช็คสิไหนไหนลองเช็คดูโอ้โหเช็ค ดินเต็มเลยโอ้โหดู เอ้ยมันคือมาดามแถวบ้านนี่ เล่นแบบมาดามอีกแล้ว เล่นแบบมาดามอีกแล้วดิโอ้โหเบิ่งมือเปลี่ยนเบิดเออ ดูดูดู จอมป่วนครับจอมป่วนครับ เช็คที่เช็ค เช็คเหนียงเป็นไงเหนียงขาตอนนี้เป็นไงไหนเอามาดูสิทำไมมันหายไปไหนแต่ก่อนทำไมมันมีอยู่ไหนอ๋อนี่ขาหลังขาหลัง นี่ อืมใหญ่มากใหญ่มากเฮ้ย เฮ้ย อืมคนอ้วนคนอ้วนคนอ้วนเออ เฮ้ยเบิ่งดินเต็มเลย กวนหน่อยมากวนหน่อย เฮ้ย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 ไปไหน ไม่เล่นกับน้องกันเจ้าแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว กินอะไรกินอะไร เพื่อนเอานี่มาให้กิน เออยำเปลือกกล้วยมัน ยำหวีกล้วยเครือกล้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าป่วนอย่าป่วนนะไหนดูมือ โอ้โห จุ๊บกล้องเร็วเอาจุ๊บกล้องหน่อยเอามือจุ๊บกล้องหน่อยเร็ว มือจุ๊บกล้องหน่อยเร็ว เนาะมือจุ๊บกล้องหน่อยเอา มือจุ๊บกล้องเอาหนึ่งสอง เจ็บนิ้วพี่ปื้มเจ็บนิ้ว น้องเขาก็ไม่ได้ดึงนะครับมีจังหวะดึงบ้างนะครับ เราก็ไม่ได้ดึงเขาไว้นะครับ จับเบาๆนะครับไม่ไม่สิครับ ป่วนนี่หลีเลยนี่ป่วนนี่หลี โอ้เนาะ แต่แล้วก็จะเป็นพี่ชายวงเดือนนะครับ ก็อาบแดดมานะครับอาบแดด อันนี้ก็ช่วงเจ็ดโมงกว่าก็แดดยังไม่แรงนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว สักพักก็จะเอาเข้านะครับพี่วงเดือนนะครับนะ ส่วนน้องดาวก็ถ่ายคลิปมาใหม่ๆครับนู่นอาบน้ำตัวดำปื้อเลยนะครับ นู่นนะครับน้องดาวเห็นไหมครับตัวดำมากนะครับแม่แม่ซีครับอาบน้ำใหม่ๆถ่ายคลิปนะครับ มาดูจันเจ้ากัน นี่ จะเอ๋ยจันเจ้านะครับผม จะเอ๋ยจันเจ้า เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวพ่อเรือนก็น่าจะเอาเข้า เข้าอ่ะโรงช้างแล้วนะครับผมอันนี้ อันนี้อยู่โรงเก่านะครับ เออเออเอาจับได้อีหลีที่ใหม่เลยจับเบิ้ง จับเบิ้งจับได้อีหลีบอ ให้จับเบิ้งเร็ว จับเบิ้งจับได้อีหลีบอใหม่ อีอีอี อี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  หาเรื่องเรานะหาเรื่องเรานะน้องจันเจ้านะ นักเลงมากับไม้ค่ะน้องจันเจ้าบอก อืออือ อือเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิดึงเปลือกไม้กินได้ป่ะครับ เออจันเจ้าจะดึงเปลือกไม้นะครับแม่แม่สิ หนึ่งสองสาม โอ้โหหนึ่งสองสามโอ้โห ได้ไหมเนี่ยโอ้ยสีหัวสัก อืออือ นี่นะครับเดี๋ยวสักพักพ่อเลยก็จะเอาน้องจันเจ้าเข้าแล้วนะครับเรามาถ่ายคลิปก่อนนะครับ ถ้ารอถ่ายตอนสายๆเดี๋ยวบางคลิปมันจะได้ลงตอนเย็นนะเดี๋ยวไม่มีคลิปลงตอนเช้าเลยรีบมาถ่ายนะครับ ก็ขอให้แม่ๆพี่เข้าใจด้วยนะครับว่าที่เราเอาน้องมาข้างนอกก็เพราะว่า ข้างในมันแฉะด้วยนะแล้วก็ทำความสะอาดยากด้วยนะครับเราก็เลยเอามา มาผูกไว้นะครับแต่ก็แป๊บเดียวนะไม่ไม่สีแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เข้าไปคืนนะผม ตอนนี้คอกก็เริ่มจะเอาน้องจันเจ้าไม่อยู่แล้วนะครับคอก ไม้นี่หักหมดแล้วนะครับผุหมดละ น้องจันเจ้าขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบให้มันโก่งนะครับแล้วก็มุดหัวออกมานะครับมันก็อันตรายนะครับแม่แม่ที ตอนที่กลางคืนถ้ามุดหัวออกมาแล้วเอาหัวกลับไม่ได้หายใจไม่ออกก็อันตรายนะครับเราก็เลย หาวิธีกันอยู่นะครับแม่แม่ทีครับ เรื่องคอกนะครับ เติมไม้ผิดเป็นหลายรอบแล้วครับแต่มันก็ น้องก็ก็เหยียบให้มันโก่งเหมือนเดิมนะครับขึ้นเหยียบสองขา ฉลาดคักนะครับ เมื่อนั้นจะเสียออกมาจากคอกนะครับผม อืมกินไม้กินไม้ กินไม้เหรอคะกินไม้เหรอคะ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับโอ้เบิ่งมาดามเบิ่งมาดาม